น้องชายน้องชื่ออะไร น้องชายน้องชื่ออะไรบอกพี่ได้ไหมชื่ออะไรครับผม ชื่ออะไรครับผม ไม่นี่เขาแดกมาเนี่ย ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหา
ก็มาคู่กัน
มีน้ำยัง แดกน้ำตามไหม ไม่ได้ละเอียดนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซัง ครับผม จะหลุดไปที่คำว่าโจ๊กเกอร์ยิ้ม <coughs> จริงๆมันก็พูดได้นั่นแหละ แต่ว่า พอดีมาเปลี่ยนเป็นคำว่าบอยซังคำเดียวไง สั้นๆครับ วันนี้ก็มาพูดเรื่องประเด็นเนาะ ล่าสุดเมื่อ สัก วันสองวันมาแล้ว นะครับ ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของ ตลกนะครับ คุณบอลเชิญยิ้มเนาะ ก็ เป็นตลก อาชีพเดียวกันนี่แหละนะครับ คุณบอลเชิญยิ้มก็เป็นตลกที่มีชื่อเสียงนะเป็นตลกดังนี่แหละนะครับภาษาบ้านๆเรียกว่า ตลกดังนะครับ พอดีมันมีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับหน้าเวทีเนาะข่าวที่ออกมาล่าสุดหลายๆท่านก็คง เห็นนะฮะตามโซเชียลต่างๆหรือว่าตามข่าวเนาะ เดี๋ยวนะทุกคนแป๊บนึง ขอไฟนิดนึง โอเค มืดไปไหมเดี๋ยวนะ ขออภัยเด้อทุกคน ชื่อนะ โอเค ก็ <coughs> ตามภาพตามข่าวเนาะ ข่าวที่ว่าคุณบอลเชิญยิ้มเนาะลงไปเล่นกับ คนดูนะครับ ข้างล่างด้านล่างเวที นะครับพอดี คนดูได้ คุณบอลกำลังจ่อไมค์ให้นะครับคล้ายๆว่าเล่นมุกร้องเพลงเนี้ยถามว่า อะไรนะบ้าน ชื่ออะไรอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้แหละในมุกนะผมไม่ทันได้ฟัง ชัดเจนเท่าไหร่ พอดี ผู้ชายคนนั้นเนาะก็ได้แบบเหมือน ถุยน้ำลายออกมานะแล้วคุณบอลเขาก็หลบนะครับ แต่ว่าตามเนื้อข่าวนะที่บอกที่คุณบอลบอกว่าอะไรนะเป็นเคี้ยวหมากฝรั่งหรืออะไรสักอย่างนี้แหละนะ แต่ประเด็นนะครับก็คือ ตามภาพข่าวมันดูอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรรุนแรงนะ ดูตามเนื้อข่าวอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะดูว่ามันดูไม่เหมาะสม นะครับ อันนี้ดูแบบ เขาเรียกอะไรภายนอกนะดูแบบว่า ไม่ได้ดูเนื้อในนะครับ ก็ หลายๆคนก็จะคงจะทราบแล้วนะว่า คนดูนะครับ คนนั้นเนาะหรือว่า อย่างที่คุณบอล ให้ข่าวนะว่าน้องเขาเหมือนว่า เหมือนสติ ไม่เต็มร้อยหรือว่าไม่สมประกอบเนาะ อันนี้ผมขออนุญาตพูดตามเนื้อข่าวนะครับ ตามเนื้อข่าวว่าที่เขาออกมาพูด แบบนี้เนาะว่าน้อง เด็กผู้ชายคนนั้นน่ะดูไม่ค่อย ไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่อะไรประมาณนี้แหละมั้ง คุณบอลเชิญยิ้มก็เลย ไม่ได้ถือสานะครับก็ไม่ได้ ซีเรียสไม่ได้คิดอะไรนะครับ อันนี้ในมุมมองของภาพข่าวนะทุกคน ของคนภายนอกที่ดูนะครับคนภายนอกที่ดูศิลปินตลกนะครับหรือว่าจะเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงอะไรก็แล้วแต่เนาะหรือไม่กระทั่ง คนดังหรือไม่ดังอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นผมเนี่ย เล่นหน้าเวทีอย่างเงี้ย ก็เคยเจอสถานการณ์หรือว่าเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย คล้ายกันนะเพื่อ บางทีเราไม่รู้ว่า คนดูหรืออะไรเขาเป็นใครอะไรมาจากไหนไม่รู้จากเขาเนี่ยเนาะ อยู่ๆเราก็ไปเล่นกับเขาด้วยความที่ เป็นการแสดงไง ทุกคน นะครับเป็นการแสดงเหมือนที่ คุณบอลลงไปอย่างเงี้ยบอลเชิญยิ้มลงไปเล่นแล้วเขาเหมือนเขาถุยน้ำลายใส่อะไรเงี้ยแล้วเขาบอลก็เลยหลบ พอหลบปุ๊บมันก็เป็นอารมณ์คล้ายมุกอ่ะนึกออกปะ นะครับเหมือนอารมณ์เหมือนเล่นมุกตลกเล่นมุกแบบแต่ไม่ได้โกรธเคืองหรือถึงขั้นจะต้องแบบ ไปทำร้ายอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะครับอีกอย่างที่สำคัญเลยเราเป็น คนสาธารณะเนาะเป็นศิลปินเป็น นักแสดงเป็นอะไรอย่างเงี้ยนี่คนเขาเห็นแต่ในมุมของคนภายนอกที่มองเขาอาจจะมองว่าอ่ะผู้ชายคนนั้นทำไม ทำแบบนี้อะไรเงี้ย ต่อให้เขาจะสติไม่ได้สมประกอบ หรือต่อให้เป็นคนที่ สติสมประกอบก็ช่างเถอะนะครับ ตัวเราเองนะ อันนี้ผมพูดในมุมของผมเองเนาะ หรือแม้กระทั่งอาจจะรวมถึงคุณบอลด้วยอาจจะไม่คิดอะไรเยอะแยะนะครับเพราะว่า พวกเรานะศิลปินตลกนะครับ ผ่านอุปสรรคต่างๆนานานะครับ ในด้านการแสดงด้านหน้าเวทีนะครับ เจอ หลากหลายเรื่องราว เจอหลากหลายเหตุการณ์นะครับ <coughs> เรื่องราวหนักๆกว่านี้นะครับ พวกเราตลกนะฮะเจอมาหมดแล้วนะครับ ไอ้นี้ยังถือว่า อย่างที่คุณบอลเขามองว่ามัน ไม่ได้ประเด็น ไม่ใช่ประเด็น ไม่สำคัญนะครับ ไม่ ก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับเหมือนผมนะครับผมก็คิดเหมือนคุณบอลเลยนะครับ ผมก็อาจจะไม่คิดอะไรนะครับ แต่สิ่งที่พวกเราเคยผ่านเจอนะครับ ประสบโดยเฉพาะ ในยุคเมื่อก่อนนะ ในยุคสมัยก่อนนะครับ ตอนที่เล่นตลกคาเฟ่กันนะฮะ เจอหนักกว่านี้นะฮะเจอขี้เมานะครับ ตามคาเฟ่เนาะทุกคน โอ้โห อันนี้หนักนะครับ เจอขี้เมาแซวเจอขี้เมาตะโกน ไม่ขำเลยไม่เห็นหน้าเลยอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นอะไรสารพัดนะครับ เดี๋ยวมันเจอสารพัดนะแต่ว่าพอเนี้ยในยุคก่อนนะมันก็ ยุคถ้าเป็นอารมณ์แบบพวก คนขี้เหล้าเมายาหรืออะไรเงี้ยเราอาจจะมองว่า ไม่ถืออะไรเงี้ยแต่ตลกบางคนนะครับเขา ด้วยความที่เขารำคาญนะครับก็จะมีคนดูแลนะครับ มีผู้จัดการดูแลนู่นนี่นั่นเนาะ แต่ถ้าแซวเยอะๆไปก็ไม่โอเคนะแต่ถ้าธรรมดาแต่ถามว่าเขา เมาก็มันก็อีกอารมณ์หนึ่งนะครับ บางที กำลังจะเมาเงี้ย กำลังแบบตึงๆเงี้ย คนน่ะมนุษย์น่ะมันมีหลายแบบเนาะทุกคน นะคนนั่งดูเราเนี่ยนะครับ มันมีหลายรูปแบบ บางคนก็ไม่ได้ชอบตลก อันนี้ผมพูดเลยนะครับ คนที่ดูตลกก็มีคนที่ชอบก็มีนะครับ ดูเพื่อคลายเครียดเนาะเหมือนที่ผม เอาคลิปตลกต่างๆ มารวมที่ผมบอกตลกรวมตัวกันคลิปก่อนหน้าเนี้ยนะครับ คลิปที่งานศพคุณหอยอ่ะคุณหอยเชิญยิ้มอ่ะนะครับ ตลกใครๆก็มารวมๆเนี่ยคลิปแบบเนี้ยหลาย ๆ ท่านชอบนะ พ่อแม่พี่น้องหลาย ๆ ท่าน FC หลาย ๆ ท่านชอบอยากดูอยากเห็นนะบางทีก็คิดถึงตลกเก่าๆนะครับ ที่ไม่ได้เจอเลยไม่ได้เห็นตามหน้าเวที หรือแม้กระทั่งในทีวีอะไรก็ไม่เจอเลยนะผมก็ไปเก็บภาพมาคนนั้นคนนี้ใช่ไหมคนเคยเห็นนี่เคยอยู่คณะนั้นคณะนี้นะเนี่ยบางคนเขา ดูตลกแบบคลายเครียดเนี่ยทุกคนนะครับ แม้กระทั่งไม่ได้แสดงนะ ไปถ่ายคลิปเรียวแบบที่สไตล์ผมถ่าย นะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นตลกอะไรเงี้ยนะไปถ่ายคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ย ซึ่งผมก็เองก็ไม่ได้ดังหรอก ก็มีคนถามมาว่าผมดังเหรออะไรเงี้ยบอยซังดังเหรอไม่ดังครับผม เป็นตลกธรรมดาคนนึงนี่แหละนะครับถ้าดังมันก็อีกแบบนึงอ่ะถ้าดังหลายๆคนก็คงรู้จักครับ นะแต่ว่านี่ผมอยู่ในช่องทางของผมไงอยู่ในช่องทางโซเชียลของผมเองนะครับ นะครับนี่นะครับประเด็นอย่างเงี้ยอย่างที่ผมบอกนะครับตลกอย่างพวกเราเนี่ย แม้กระทั่งเหตุการณ์ที่คุณบอลเชิญยิ้มเจอมาเนี่ย <coughs> มันเป็นเหตุการณ์ที่ เขาเรียกว่าอะไร เหตุบังเอิญ เจอโดยบังเอิญนะครับบางทีเราไม่ได้ตั้งใจไปเจอไปเห็นไปประสบเงี้ยมันนะครับมันก็หลีกเลี่ยงได้นะครับแบบนี้อย่างที่ อย่างผมก็อาจจะหลีกเลี่ยงหรืออาจจะเล่นเป็นมุก มันก็เข้าใจนะว่าถ้ายิ่งบอกว่าเขาไม่ผสมประกอบหรืออะไรเงี้ย ไม่เต็มร้อยอะไรเงี้ยเราก็ยิ่งไม่ได้อะไรเลยนะครับ ด้วยความที่ เรานึกว่าเขาปกตินะหรือเราพยายามที่จะไปเล่นกับเขาเงี้ย มันก็อีกมุมไปอีก มองไปอีกมุมหนึ่งสมมุติว่าคนนั้นซึ่งเป็นคน เป็นคนปกติเงี้ย ไปเล่น จ่อไมค์เขาอาจจะเล่นด้วยเงี้ยอันนั้นอีกก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งซึ่งก็ มันก็จะ ดำเนินเรื่องได้ต่อนะครับเล่นมุกได้ต่อนะแต่ว่ากรณีอย่างเงี้ยนะครับเขา มันเล่นมุกไม่ได้ต่อแล้วแต่ว่าเราก็ได้ปรับอารมณ์เข้ามาแสดง นะครับ ในอีกมุมหนึ่งนะครับแสดงในอีกบริบทหนึ่งเนาะซึ่งเข้าใจนะครับหลายๆท่านไม่เข้าใจนะครับว่าอ๋อตลกถ้าโดน เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยโดน เขาเรียกว่าอะไร เขาไม่ได้ถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันอะไรไม่ใช่แบบนั้นนะ เหตุการณ์สถานการณ์ข้างหน้านะเราไม่รู้นะครับมันแสดงตลกอยู่เราไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่ง ถามว่าบางคนก็ไม่รู้ว่า พวกเราหรือว่าคุณบอลเชิญยิ้มเนี่ยควบคุมอารมณ์จริงๆก็มันก็ควบคุมได้หมดแหละ แต่ทุกคนนะครับตลก อย่างก็มันก็ความคิดเดียวกันไงนะครับเป็นศิลปินตลกเหมือนกันนะครับอย่างที่บอก เจออะไรมาเยอะกว่านี้นะครับ บางคน สมัยก่อนนะเอาปืนมาวางโชว์เงี้ยโอ้โหสมัยก่อนนะ ที่กฎหมายมันบางทีสมัยก่อนนู้นมันไม่มีโซเชียลนะมันไม่มีกล้องถ่ายรูปไม่มีโทรศัพท์ถ่ายรูปมันไม่มีอะไรมันที่พอที่จะเป็นหลักฐานอะไรได้อย่างเงี้ยเนาะบางทีเราไปเจอแบบ นักเลงใหญ่นักเลงโตหรือว่าเขาอาจจะเป็นแบบ ไม่ใช่นักเลงตัวจริงเงี้ยบางทีเจอขี้มงขี้เมาอะไรเงี้ยสมัยก่อนนะครับ เราก็ พบเจอเหตุการณ์แบบนั้นมาเยอะนะครับอันนี้พออันไหนเลี่ยงได้นะครับ เราก็เลี่ยงเนาะ เราก็ไม่อยากปะทะนะเราก็ไม่ปะทะอยู่แล้วนะครับตลกมันก็เป็นคนของประชาชนนะ ที่สำคัญก็คือเป็นคนสาธารณะนะครับ แล้วยิ่งมีชื่อเสียงเนี้ยนะครับ <coughs> เราก็ต้องดูด้วยว่าอันไหน ควรไม่ควรอย่างเงี้ยมัน บางทีมุมมองของคนดูนะอย่างที่ผมบอกคนที่ไม่ชอบ คนเราอ่ะมันไม่มีใครชอบใครได้ 100% นะครับ มันก็มีคนทั้งชอบคนทั้งไม่ชอบนะครับเป็นธรรมดานะครับอยู่ในสังคม ทุกๆทั่วโลกนะทั่วประเทศทั่วโลกในสังคม มนุษย์นะก็ต้องมีการชอบกันบ้างไม่ชอบกันบ้างนะครับเป็นธรรมดานะครับ การ บางทีเขาคนอ่ะมันความคิดมันต่างไงมันไม่ใช่ว่าชอบดูตลกซะทุกคนครับมันไม่เสมอไปนะครับบางคนก็ชอบชอบก็ชอบชอบชอบจนแบบนะบางคนแบบว่าคลั่งไคล้อะไรเงี้ย บางคนชอบลิเกไงเห็นไหม ทีมงานผมอะฮะไอ้ต้นเนี่ย ไอ้ต้นเยิ้มเนี่ยไอ้ต้นซังเนี่ยมันก็ชอบลิเกนะทั้งๆที่มันเป็นวัยรุ่นนะ มันชอบลิเกนะไม่ใช่ว่าชอบอยากเป็นลิเกนะชอบดูลิเก มันก็ชอบไม่เหมือนกันนะสมัยเนี้ยหรือว่าคนเรามันไม่แน่นอนนะครับบางคนก็ชอบดูตลกนะครับบางคนก็เป็น FC ตลกนะครับ มุมมองก็จะ ต่างกันไปนะครับผม คลิปที่ ผมเห็นเนาะที่ผม เอาลงไว้นะครับต้นคลิปนะครับก็ อย่างที่หลายๆคนเห็นนะครับมันอาจจะดูภาพดูไม่สวยงามนะใน มุมที่ของคนดูนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชน FC ทั่วๆไปนะครับที่เห็นมันอาจจะดูว่าอุ้ยถุยน้ำลายใส่ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยแล้วทำไมคุณบอลไม่ ดุไม่ต่อว่าไม่อะไรอันนี้ เป็นความคิดที่ ไม่ใช่นะฮะสำหรับพวกเรานะนี่ผมใช้คำว่าสำหรับพวกเราเลยนะเพราะว่าคุณบอลเชิญยิ้มนี่ก็เป็นพวกกันนี่แหละนะครับเขาก็เป็นตลกที่ มีความสามารถนะครับไม่งั้นเขาก็ไม่มีชื่อเสียงขนาดนี้หรอกแต่ถามว่าก็รู้จักกันนั่นแหละนะครับเราในมุมของพวกเรานะเราก็มองว่าไม่ควรเราก็ไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ ถ้าเป็นผมนะครับเหมือนคุณบอลน่ะไม่คิดที่จะต่อว่าไม่คิดที่จะ ปะทะหรือทำ มีปฏิกิริยาที่แบบ เอาเรื่องอะไรไม่อันนี้คนละมุมนะครับสำหรับคนดูนะคนที่ดูตามภาพข่าวนะคนละมุมสำหรับพวกผมก็ไม่ใช่ว่า ข่าวออกมาแล้วหรืออะไรแล้วมาพูดว่า เข้าข้างกันหรือเปล่าอะไรไม่ใช่นะครับคนละมุมนะครับ ไม่ได้เข้าข้างอะไรกันก็เพียงแต่ เขาเรียกอะไรปฏิกิริยานะครับของ สัญชาตญาณของตลกอ่ะ เจอแบบเนี้ย เจอแบบนี้ผมก็ต้อง มันห่างนะมันไม่ใช่กระชั้นชิดขนาดแบบ กระชั้นชิดขนาดแบบว่าถุยเจอใส่หน้าเต็มๆไม่ใช่นะดูจากภาพระยะมันจะห่างนะทุกคน พอห่างแล้วมันสามารถที่จะแบบ มันสามารถที่จะเอี้ยว หัวเอี้ยวตัวหรือว่าหลบได้อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ เล่นเป็นมุกไปอะไรเงี้ยนะครับ มันไม่ใช่ถึง อารมณ์มันไม่ใช่แบบคนที่แบบเดินมาดึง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 เดินมาหาเรื่องกันเลยมาถุยน้ำลายใส่หน้าไม่ใช่แบบนั้นนะครับคนละแบบนะไอ้อย่างนั้นนะเดินดุมดุมมาตั้งใจอย่างเงี้ยประจันหน้ากันอย่างเงี้ยอย่างนี้ลักษณะที่มันห่างห่างแล้วก็จะเห็นไหมอย่างที่คุณบอลเขาจ่อไมค์ให้อย่างเงี้ยอันนี้มันปูดปาดเนี่ยมันก็อันนี้เราก็หลบได้อย่างเงี้ย หลบแล้วก็แล้วนะมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับไม่ใช่ปัญหา นะครับหน้าเวทีนะครับไอ้คนข้างบนเวทีเห็นไหม backup นักดนตรีหรืออะไรที่ อยู่ด้วยกันเนี่ยอันนั้นก็จะขำไปด้วยนะทุกคน ยิ่งเรา มี ในบทบาทที่เป็นคนโดนอย่างเงี้ยนะครับเรามาเล่นมุกต่ออะไรเงี้ยนะครับคนที่อยู่ด้วยกันนะอาจจะอำกันต่ออีกได้อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลย ก็ทำให้รู้เลยว่า ตลกนะครับหน้าเวทีนะครับมันไม่ใช่ว่าจะเจออะไรที่แบบ สวยงามนะครับหน้าเวทีตลอดนะครับทุกๆงานนะฮะบางงานก็ แต่ว่าน้อยครั้งที่จะเจอสถานการณ์แบบนี้เจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับไม่ใช่มีบ่อยนะครับนานๆทีนะครับน้อยครั้งเลยนะครับส่วนมากจะ มันไม่ได้เจอเหตุการณ์แบบนี้เนาะเป็นธรรมดาก็ มันเจอแล้วแล้วก็แล้วนะครับก็ไม่ได้ขนาดนั้นเนาะอ่ะโอเคคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรเนาะก็มาพูดอะไรโอ้โหบอกไม่มีอะไรคุยมาตั้งนานแล้ว นะครับก็จะมาพูดในมุมของกลุ่มพวกผมนะกลุ่มศิลปินตลกนะครับว่าอย่างที่คุณบอลเชิญยิ้มเจอนะครับเหตุการณ์แบบนี้พวกเราคิดยังไงเนาะโดยเฉพาะผมก็เป็นศิลปินตลกเหมือนกันเนาะผมก็จะคิดในมุมแบบ คล้ายกันนะครับศิลปินตลกเราก็จะ แต่มันก็มีบางคนน้อยคนที่ไม่ได้คิดแบบนี้ตลกนะ บางคนก็โมโหจริงก็มีนะครับ แต่ว่ามันก็น้อยคนนะครับ แต่ส่วนมากเขาก็ไม่ได้โมโหอะไรหรอกนะครับ ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาอะไรกำปั้นมาต่อยเอามีดมาฟันเอาปืนมายิงอะไรมันไม่ใช่แบบนั้นนะคนละแบบเขาอาจจะมาแบบสไตล์อย่างที่เขาแบบอย่างที่บอกว่าสติไม่เต็มอย่างเงี้ยสติไม่ครบเงี้ยก็โอเคเข้าใจได้นะครับผมอ่ะพูดไปก็ยาวไปนะครับผมก็ขอบคุณ FC นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ โดยเฉพาะ FC พี่น้องชาวสปป.ลาวนะครับ เท่าที่ผมวิเคราะห์นะครับทางหลังบ้าน YouTube นะครับ ได้วิเคราะห์ว่า FC ที่ดูผมนะมาจากที่ไหนบ้างนะครับ ก็คืออันดับต้นๆเลยนะครับ ก็มาจากสปป.ลาวนะครับ พี่น้องชาวสปป.ลาวนะครับ ก็พี่น้องชาวสปป.ลาวนะครับก็ให้การสนับสนุนในการรับชมคลิปนะครับ ก็ขอบคุณขอบใจหลายๆนะครับ ผมที่อยู่ฝั่งสปป.ลาวเลยเนาะบ่ว่าสิเป็นเวียงจันทน์นะครับสะหวันนะเขตปากเซทุกๆภาคนะครับของพี่น้องหรือว่าพี่น้อง <coughs> ชาวลาวที่มาทำงานอยู่ประเทศไทยนะครับ หรือว่ามาเฮ็ดงานอยู่ในไทยนะครับ ผมก็ขอบใจหลายๆเด้อครับผมรวมกระทั่งพี่น้องชาวไทยนะครับที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็อยู่ที่ต่างประเทศนะครับ แล้วก็พี่น้องชาวสปป.ลาวที่อยู่ต่างประเทศหลายๆท่านเนาะที่ชมนะครับผมอ่ะโอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ มีเงินใช้เดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับ สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านคลิปนี้ สวัสดีครับผม